อ้าว มาแล้วเหรอ
เจ๊เอาเหมือนเดิมที่หนึ่ง
ได้เลยจ้า อ่ะ เพื่อนร่วมงานก็มากินทุกวัน แล้วทำไมไม่ชวนมานั่งกินด้วยกันอ่ะ
มันเนี่ยนะ เห็นแล้วโคตรหมั่นไส้ บอสบอกว่า3 วันค่อยส่งงาน แต่ว่ามันน่ะทำแค่5 ชั่วโมงแล้วก็ส่งงาน เก่งไม่เก่งไม่รู้อะบอสก็คงชอบมันแหละคิดว่าตัวเองทำงานเก่ง ดูมันทำตัวดิ เกินหน้าเกินตามากเลยนะ
นี่พวกเขากำลังพูดถึงคุณอยู่หรือเปล่าอ่ะ ฉันเข้าใจนะ บางทีอ่ะ ถ้าคนเราเก่งเกินไป คนก็มักจะหมั่นไส้
อืม
นี่แม่แอบแว้นไปส่งกับข้าวอีกแล้วเหรอ
ก็มอไซค์ของลูกมันโคตรซิ่งเลย
จริงยังไงอ่ะแม่
ซิ่งแบบไม่มีใครแซงได้อ่ะ
โอ้แม่ นี่หนูอุตส่าห์เป็นห่วงแม่นะเนี่ย
นี่ใครยังต้องให้เป็นห่วงอีกเหรออีกกี้เก่านะ
โอ้โหป้าที่แท้ป้าก็สายแว้นนี่เอง
ต่อให้แว้นเร็วแค่ไหนนะถ้าแบตหมดอ่ะก็ติดต่อลูกค้าไม่ได้อยู่ดีแหละ
อ๋อ ที่รีบกลับมานี่คือจะมาเอา power bank ใช่ไหมอ่ะ เอาไป
ใช่หน้าที่ใครหน้าที่มัน
ใช่ ทุกอย่างอ่ะมีหน้าที่ของมัน ก็เหมือนชีวิตผมเนี่ยแหละ ที่จะต้องทำหน้าที่ต่อไป
แต่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ดีเนี่ย ก็ทำไม่ยากนะคะ
มันยากมากสิครับ
บางทีอ่ะเราต้องรู้จักคำว่าปรับตัวนะ
ผมก็พยายามปรับอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะคุณ
มีอะไรเหรอครับ
เงินที่อยู่บนโต๊ะนี่ใช่เงินคุณหรือเปล่าคะ
เออเปล่าไม่ใช่เงินผม
คุณก็เก็บสิไม่มีใครเห็นสักหน่อย
ต่อให้ไม่มีใครเห็นน่ะผมก็ทำไม่ได้หรอกครับเพราะมันไม่ใช่เงินผม
ถ้าคุณไม่เอาอ่ะฉันเอานะ
ป้า ก็มันเป็นคนซื่ออะ จริงๆแล้วบริษัทของเราใกล้เจ๊งแล้วแหละ พวกผมเตรียมตัวที่จะย้ายงานกันอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
จริงครับป้า
คนอย่างมันคงไม่กล้าไปไหนหรอก ไม่มีความกล้า ไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลง
ในเมื่อบริษัทคุณเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย คุณไม่คิดจะเปลี่ยนงานเหมือนเพื่อนร่วมงานคุณหรอคะ
ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะครับ ทุกคนก็ลำบากเหมือนกันหมดแหละ แต่ก็ยังดีนะครับตอนนี้มีลูกค้าคอยดูแลอยู่
คุณเลือกแบบนี้มันจะดีแล้วใช่ไหมคะ
นี่ป้า ทำไมผมสั่งไข่ดาวแล้วได้ไข่เจียวเนี่ย
งั้นเดี๋ยวทำให้ใหม่นะคะ
แล้วผมจะต้องรออีกนานไหมป้า
ไม่นานค่ะ
คือแบตมือถือผมจะหมดพอดีอะครับ ขอยืม power bank หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
โห Alpha X ใช้ดีใช้ทนนะเนี่ย
เห็นไหมครับ มันไม่มีใครเลือกถูกเสมอไปหรอกครับ เพราะชีวิตมันต้องลองผิดลองถูกครับ
แต่สิ่งที่คุณลองเนี่ยมันมีผลต่ออนาคตนะคะ
ก็เหมือนกับป้านี่ไง
ยังไงครับป้า
แต่ก่อนป้าก็เป็นเด็กสกอย
ทำไมป้าเลือกที่จะเป็นอ่ะ
ป้าเลือกที่จะเป็นเพราะเป็นสิ่งที่ป้าชอบ
สุดท้าย เราก็คงต้องเป็นตัวของตัวเองสินะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณนะครับผมเข้าใจแล้ว น้องเหมือนเดิม
ได้เลยค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
อ้าว แล้วทำไมพี่แว้นรถมา
ก็พี่เข้าใจอะไรบางอย่างจากที่ป้าสอนไปครั้งที่แล้วไง
แต่พี่ก็ยังเป็นคนซื่อตรงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมรู้จักการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ความสัมพันธ์ผมกับเพื่อนร่วมงานอ่ะดีขึ้นแล้วนะ
หนูว่าแล้วพี่ต้องทำได้
บางครั้งการเป็นตัวของตัวเองอะมันก็ดีอยู่แล้วครับ
นั่นแน่ไม่เจอตั้งนานเป็นเด็กแว้นแล้วเหรอ
โหป้า เขาเรียกว่าวิถี biker
ก็ขี่มอไซค์เหมือนกันนะปะ
ไม่เหมือนป้า ชื่อมันเท่กว่า
นี่คือสิ่งที่เราเลือกที่เราชอบแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับป้า แล้วผมยังชอบอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
ชอบอะไรเหรอ
ก็ power bank ที่ป้าเคยให้เพื่อนร่วมงานผมใช้ไง
ทำไมถึงชอบอ่ะ
มันใช้โคตรดีเลย ผมเลยเลือกในสิ่งที่ผมอยากจะลอง